สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ถ้าคุณตัดใจจากเขาแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ค่ะเช็คพลังงานของเขาและคุณหน่อยนะคะ ตัวเขานะคะลัคนาหรือราศีของเขา โอเค มีพฤษภ พฤษภกุม พฤษภกุมประมาณนี้อ่ะอ๋อแล้วก็พิจิก คนนี้มีความแบบ มีความขี้ใจน้อย มีความนิ่งอ่ะ คือเป็นคน ดูนิ่งๆเงียบๆแต่แอบซ่อนความ ขี้หึงขี้หวงขี้ใจน้อย แล้วก็ เหมือนจะเป็นคนมีเหตุผลนะ แต่จริงๆคือ พอถ้าอารมณ์ไม่ดีหรือว่า หวั่นไหวอะ มีความหวั่นไหวอารมณ์แปรปรวนอะไรเงี้ยเหตุและผลจะแบบจะไม่ค่อยมีอะค่ะ จะคิดอะไร แปลกๆหรือตัดสินใจอะไรที่มันดูไม่สมเหตุสมผลอะ ทั้งๆที่ปกติอาจจะดูเป็นคนนิ่งๆดูสุขุมดูมีความคิดดูมีเหตุมีผลแต่พอสมมุติถ้าหึงหวงหรืองอนขึ้นมาเหตุผลอะไรที่เคยมีคือหายไปหมดเลยตรรกะผิดเพี้ยนไปหมดเลย อารมณ์จะเข้ามาควบคุมเหตุผล การกระทำอะไรต่างๆก็จะเปลี่ยนไป นะคะ อันนี้คือเขานะ อ่ะ แล้วพลังงานของคุณล่ะเป็นยังไงเอ่ย ลัคนาหรือราศีของคุณนะคะมีกันมีตุล นะ มีกันมีตุลประมาณนี้ คุณอาจจะเป็นคนที่ โลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกเป็นคนมีเหตุมีผล แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแสดงออกอะมีอะไรเก็บไว้ในใจ มีความแบบ เหมือน จะเรียกว่าเป็นความลับมันก็ไม่เชิงอะแต่คล้ายๆคนที่ เรื่องส่วนตัวไม่อยากให้ใครรู้ก็ไม่ต้องบอกใครไม่ต้องแสดงออกคือจะมีแบบด้านหนึ่งที่ โอเคให้คนอื่นรู้ได้ให้คนอื่นเห็นให้คนอื่นรับรู้ว่าฉันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เป็นด้านไม่ได้แบบโกหกนะแต่เป็นอีกด้านหนึ่งจริงๆเป็นด้านที่แบบว่าโอเคอาจจะแบบมีความสุขสดใสร่าเริงหรือแบบดูไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่า อีกมุมนึงอ่ะอีกมุมนึงที่ไม่ให้ใครเห็นคือเป็นมุมส่วนตัวของคุณจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคนอื่นๆอาจจะรู้จักคุณแค่ในส่วนหนึ่งในบางมุมหรือว่า คิดว่าเข้าใจคุณทั้งหมดคิดว่ารู้จักคุณดีแต่จริงๆอ่ะก็ไม่ได้รู้จักคุณดีเพราะว่าคุณยังมีมุมที่เก็บซ่อนเอาไว้มีมุมที่ไม่ให้คนอื่นรู้ แล้วก็เป็นคนที่ไม่บอกไม่อะไรมีอะไรคิดเองคิดเองเออเองคิดเองตัดสินใจเองเพราะว่าฉันมีเหตุผลมากพอฉันมีสติมากพอฉันตัดสินใจเองได้อะไรแบบเนี้ยจะเป็นคนแบบนั้น ทีนี้ถ้าคุณตัดใจจากเขา แล้วจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้น กับตัวคุณถ้าคุณตัดใจจากคนคนนี้ไปแล้วอ่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณ โอเค ตอนแรกเลยเนี่ยคุณก็จะรู้สึกเหมือนแบบ ไม่มีความสุข ขาดความสุขขาดความมั่นใจ รู้สึกไม่มั่นคงรู้สึกอ่อนไหว นะแล้วก็เหมือนกับ มีความโหยหา ความรักโหยหาเขาคุณอาจจะให้ใจเขาไปมากหรือว่า ได้รับความสุขหรือเอาความสุขของตัวคุณเองอะไปผูกติดกับเขา นะแล้วหลังจากนั้นล่ะโอ้อ่อนแอ คุณจะอ่อนแอนานมากเลยแหละ อ่อนแอมากๆนานๆเลยแล้วแบบเริ่มต้นใหม่ไม่ได้อะ ต่อให้มีคนเข้ามาถามว่ามีคนเข้ามาไหมจะมีคนเข้ามานะ มีคนอื่นเข้ามาแต่คุณไม่สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ คุณอาจจะมีช้อยส์มีตัวเลือกมีคนเข้ามาแต่คุณไม่สามารถเลือกได้ไม่สามารถตัดใจหรือไม่สามารถที่จะ หยุดคิดถึงเขาหรือ move on จากคนคนนี้ ได้ง่ายๆทีนี้ต่อให้มีคนเข้ามา คุณก็ไม่สามารถที่จะ ไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หรือเปิดใจกับคนใหม่ คุณอาจจะพยายามเปิดใจพยายามคุย แต่พอถึงจุดหนึ่งคุณก็จะยังแบบยังคิดถึงคนเก่าอ่ะ ก็จะยังคิดถึงเขาอยู่ มันก็จะไม่สุด ก็คือไม่สามารถรักคนใหม่ ไม่สามารถแบบเปิดใจได้แบบ 100% ไม่สามารถไปแบบสุดทางได้อย่างเงี้ย มันก็จะล้มเหลว นะคะ การเริ่มต้นใหม่ก็ไม่สำเร็จ เป็นเพราะความรู้สึกของคุณ ความอ่อนแอ ความอ่อนไหว ความคิดถึง ความโหยหาคนนั้น คนเก่า แต่ ทุกอย่างมันก็มีการเปลี่ยนแปลง เพียงแต่ว่าของคุณน่ะ อาจจะช้า อาจจะนาน คุณอาจจะเปลี่ยนแปลงยาก ความรู้สึกของคุณมันอาจจะ หนักหน่วงหน่อยนะคะ แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะ คุณก็จะเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงด้วยความคิดหรือจิตใต้สำนึกของคุณน่ะ เป็นตัวบอกคุณเอง ว่าแบบอยู่แบบนี้ไม่ได้นะ อยู่แบบนี้ไม่ได้แล้ว ฉันจะเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว ฉันต้องรักตัวเอง ฉันต้อง จัดการความรู้สึกของตัวเอง ฉันต้องเข้มแข็ง ฉันต้อง move on ให้ได้แล้ว ฉันจะมาจมอยู่กับความทุกข์แบบนี้ คุณจะรู้ตัว คุณมันเหมือนแบบคนตื่นรู้อะค่ะ ตื่นรู้ด้วยตัวเอง เพราะว่าทุกอย่างมันย่ำแย่ กว่าคุณจะไปรู้ตรงนั้นอะกว่าคุณจะแบบตัดสินใจได้ หรือจะไปรู้ว่ามันถึงเวลาแล้วนะ คือคุณน่ะจะต้องผ่านความแบบ ความรู้สึกที่แย่มากๆ ซึ่งเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ถ้าคุณได้ฟังแบบคลิปนี้ คุณอาจ จะช่วยให้คุณแบบรู้ตัวเร็วขึ้น อาจจะช่วยให้คุณแบบว่า มีสติ และรักตัวเองมากขึ้น รู้แหละว่ามันเจ็บ รู้แหละว่ามันเสียใจ แต่อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องยอมรับ แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปอะ ต้อง move on ให้เร็ว นะคะ แต่ถ้าจากไพ่เนี่ย คุณจะคิดได้ด้วยตัวคุณเอง จากสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นรอบตัวคุณ เช่นบางทีคุณแบบส่องกระจกแล้วรู้สึกว่า โอ๊ยฉันโทรมจังเลยอะ ทำไมฉันถึงปล่อยเนื้อปล่อยตัวได้นานขนาดนี้ หรือทุกอย่างทำอะไรไม่ได้เลย ทำงานไม่มีสมาธิ งานเสียงานเสียการไปหมดเลยอย่างเงี้ย เริ่มรู้สึกว่ามันส่งผลกระทบกับสิ่งต่างๆ ส่งผลกระทบต่อจิตใจ ต่อสุขภาพ ต่องาน ต่อคนรอบตัว ไม่มี ความสุขในชีวิต แล้วแบบไม่ออกไปพบผู้คนคุยกับใครก็ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็เริ่มห่างหาย คนรอบตัวอาจจะแบบเข้าหน้าไม่ติดหรือแบบ เริ่มแบบคุยกับคุณไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะแย่ไปหมดแล้ว แล้วคุณจะเริ่มแบบ รู้ตัว ซึ่งเราไม่อยากให้มันถึงขั้นนั้นน่ะ นะ อันนี้เตือนไว้นะคะ ไม่อยากให้มันถึงขั้นนั้น เพราะฉะนั้นให้รีบ ตื่นรู้ <laughs> ให้รีบกลับมารักตัวเองนะ โอเค อ่ะ พอคุณตื่นรู้คุณจะเริ่มสังเกตอ่ะคุณจะเริ่มสังเกตอาการของตัวเองเริ่มสังเกตแบบอะไรต่างๆรอบๆตัวที่มันเริ่มเปลี่ยนไป เริ่มคิดได้เริ่มคิดออกเริ่มรู้ว่าคุณต้องทำยังไงแล้วคุณก็จะเริ่มค่อยๆฟื้นตัว เตรียมตัว เตรียมใจทำตัวเองให้พร้อมนะคะคุณจะเริ่มมีพลังงานเริ่มมีแบบ energy กลับมาเริ่มพูดคุยมากขึ้นเริ่มมีความฮึกเหิมฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองฉันอยากจะเริ่มต้นใหม่10เหรียญขึ้นมาละ10เหรียญขึ้นมาบ่งบอกว่าอุ๊ย ใบสุดท้ายเห็นไหม The Star สดใสเลย คุณจะมีความ มั่นคงมั่นใจในตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเองก่อน เริ่มจากอยู่ได้ด้วยตัวเองพอเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มรักตัวเอง คิดได้คิดตกคราวนี้คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วคุณก็มีความสุขมากด้วยนะ คุณแบบรู้สึกแบบเข้มแข็งเข้มแข็งกว่าเมื่อก่อนด้วยเข้มแข็งกว่าเดิมแล้วก็อยู่ได้แบบ ชิลๆต่อให้ไม่มีใคร ก็อยู่ได้แล้วคนรอบข้างคนรอบตัวสภาวะสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆคือกลับมาดี ดีเหมือนเดิมหรืออาจจะดีกว่าเดิมด้วยความที่จิตใจคุณอะ มันเข้มแข็งมันแบบ ไม่พึ่งพาความสุขจากใครเลยแม้แต่เพื่อนแม้แต่ครอบครัวหรือคนรอบข้างคุณสุขใจได้ด้วยตัวเองแล้วไพ่ใบสุดท้ายเป็น The Star สดใสสดใสกว่าเดิมแล้วคุณกลายเป็นคุณคนใหม่ มีเสน่ห์ มีความ มีไฟในตัวมีเหมือนมีสปอตไลท์ฉายมาที่คุณกลายเป็นแบบคุณในเวอร์ชั่นที่อัปเกรด ดีขึ้นแล้วหลังจากนั้น The Star ขึ้นมาไม่ต้องกลัวว่าจะเหงานะคะ จะมีคนเข้ามาสนใจจะมีคนเข้ามาชื่นชอบและคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่เจอคนที่ เป็นคู่จริงๆที่จะได้สร้างครอบครัวเป็นหลักเป็นฐานลงเอยกัน เหมือนเป็นฟ้าหลังฝนของคุณเลยอะ หลังจากที่คุณผ่านพายุ แบบ รุนแรงโหมกระหน่ำชีวิตแบบย่ำแย่มากๆพอคุณคิดได้พอคุณ คิดออกปุ๊บ เปลี่ยนตัวเองปุ๊บนั่นแหละสิ่งดีๆเข้ามาแล้วเป็นสิ่งที่ดีมาก คนที่ไม่ใช่ก็มันก็ต้องออกไปก็ถูกแล้วนะคะเพราะฉะนั้น พอคุณเปลี่ยนเป็นคุณเวอร์ชั่นใหม่อัปเกรดตัวเองแล้วเป็นคุณอีกเลเวลหนึ่งแล้ว พลังงานของคุณดีแล้วคุณก็ดึงดูดคนที่เป็นคู่ของคุณเป็นคู่แท้ของคุณเข้ามานะคะมีโอกาสได้แต่งงแต่งงานสร้างครอบครัวสุขสมหวังเป็นความรักที่มั่นคง อย่างที่คุณหรือใครหลายๆคนต้องการนะคะอ่ะโอเค อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะว่าภาพมันเป็นแบบเนี้ยเป็นจุดๆ <laughs> ลายๆอย่างนี้คือ อันนี้ทำตอนเช้าแล้วแบบแดดมันแรงมาก แดดมันส่องผ่านเข้ามาผ่านผ้าม่านอะนะ มันก็เลยมีความแบบแสงแบบนี้นะคะ <laughs> อ่ะโอเคจบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ